อ่ะ
นี่
อันนี้นะครับเป็นเจ้าสัวนั่นนะพี่เนี่ยเนี่ยมีนี่องค์หนึ่งอ่ามีสององค์ครับพี่เนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้สององค์นะพี่นะ
เจ้าสัว
อันนี้เป็นเจ้าสัวปี ปีห้าเก้าเป็นเจ้าสัวสี่ครับ
อืม
อ่าเจ้าสัวสี่เขาเรียกว่า รุ่นอะไรรุ่นสร้างเขื่อน
วัดอะไร
อ่าวัดกลางบางแก้วครับ
อ๋อนี่ดังดัง
วัดกลางบางแก้วปีห้าเก้าอันนี้รุ่นสี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อพิเศษเขาเรียกว่าเนื้อ
You make me feel so.
ไหนเป็นตะกรุดสายนครปฐมใช่ไหมครับ
อ่ามีหลายสายครับมีนครปฐมด้วยแถวชลบุรีด้วย
อ๋อ แต่หลักๆจะเป็นตะกรุดของ
อ่า นครปฐม
อืม
มีครับมีอันนี้อันนี้จะรวมๆหลวงพ่อหน่อยครับ
อ๋อได้ได้
มีรวมๆหลวงพ่อหน่อยนึงเนาะ
แล้วก็จะมีเหรียญด้วยใช่ไหม
อ่ามีเหรียญนะครับแล้วก็มีพระเนื้อผง
อืม
อ่านะครับเดี๋ยวเราเอาเราเอาเริ่มกันเลยเอาเริ่มกันเลยครับเริ่มกันเลย
เริ่มพยัญเลย
เอาผ้ายันก่อน <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นชุดนะครับเนี่ยเป็นชุด
อ๋อ
อ่าของหลวงพ่อเขียน อันนี้เป็นผ้ายันหลวงพ่อเขียนอันนี้รูปติดติดหน้ากระจกพี่
อ๋อแล้วก็เป็น อ๋อนี่อยู่ อะไรนะนี่เคยเห็นอยู่
อ่าวัดไอ้นี้พี่วัด
ที่ว่าอยู่บนเขาอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
อืมเขาเพชรกูฏอะไรใช่ปะ
อ่า อ่าใช่พี่เดี๋ยวเขาเขาอยู่วัดอะไรวัดตะวันดึงอะไรหรือเปล่าไม่รู้จันทบุรีวัดกระทิง
ว่าจำหน้าพอได้ อืม
วัดกระทิงครับจันทบุรี
อืม
นี่นะครับมีเป็นชุดนะนี่ชุดนะเอาเอานี้ก่อนเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นยัน ผ้ายันกระทิงครับป้องกันภัยอันตรายต่างๆนี่นะครับเป็นยังไงครับของท่านใหม่ๆเลยครับสวยๆเลยครับ
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่นะของเก่านะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้
เลย อืมก็เลยดูใหม่อะเท่าไหร่อะ
นี่นะครับ อ่า อันนี้เอาเป็นชุดเอาไปห้าร้อยครับชุดหนึ่งได้นางกวัก
ไม่ชุดนี้ได้ด้วยเนี่ยนี่
ได้นางกวักด้วยครับให้นางกวักด้วยครับนี่นางกวัก
อ๋อนางกวักด้วยแล้วก็นี่ด้วยเปล่าหรือต่างหาก
ใช่นี่ ให้เลยครับเข้ามาด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันเลยครับอันนี้เป็นติดหน้ารถนะครับใครอยากได้นะครับเป็นรูปของท่านนะครับลอกแล้วก็ติดหน้ารถก็จะเป็นรูปใสๆเลยครับนี่
โอ้นี่ห้าร้อย อืม อืม อืม
อันนี้เอาไปห้าร้อยครับชุดนี้
อืม
ใครสนใจก็ อ่าโทรมาคุยได้ครับนี่นะครับ อ่านี่ให้ไปอย่างนี้เลย ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
นี่นะครับเอาหลวงพ่อไปติดหน้ารถนี่ได้หลวงพ่อไปสองอันผ้ายันสองผืนนางกวักผืนหนึ่งผ้ายันกระทิงผืนหนึ่งอ่าแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับเอาสายชลบุรีก่อนเนาะ
อืม
อ่าสายชลบุรีก่อนอ้าวหลวงปู่บุญครับหลวงปู่บุญเอาขุนแผนอ้าวใครชอบเสน่ห์
หลวงปู่บุญ
ปู่บุญครับวัดวัดทุ่งเหี่ยง
อ๋อ
ชลบุรี
ชลบุรีเหรอ
ครับผมมีตะกรุดด้วย
เป็นอะไรนะขุนแผนนะนี่
เป็น ขุนแผนครับเนื้อผง
นี่เท่าไหร่เปิดไว้
อันนี้เอาสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยพร้อมกรอบเลยนะ
ใช่ครับ
กรอบก็
ไม่รู้เช่ามาเท่าไหร่นะเนี่ยพี่จำไม่ได้แล้ว
นานเลยใช่ไหม
ผมก็เช่ามาเรื่อยแล้วจำไม่ค่อยได้มันมันเยอะครับ มันเยอะนี่เอาสี่ร้อยครับสี่ร้อยพร้อมส่ง
นี่สี่ร้อยอืม อืม
ครับสี่ร้อยพร้อมส่งเดี๋ยวอันนี้สี่ร้อยพร้อมส่งครับอันนี้ปิดตาครับหลวงปู่บุญเหมือนกัน เนี่ยครับ
ปู่บุญ
ครับผม เนื้อตะกั่วอะไรพ่อไม่รู้เนี่ย อันเนี้ยผม
ชลบุรีเหมือนกัน
ชลบุรีเหมือนกันครับ อ่ะ
วัดเดียวกันใช่ไหม
วัดเดียวกันครับ ถ้าใครสนใจได้ครับ อัน
ถ้าเขาเป็นสายนั้นเขาก็จะรู้
ใช่ อันนี้ผมเอาเจ็ดร้อย
ปิดตานี่เจ็ดร้อย
ใช่ เนี่ยครับเจ็ดร้อยมีผงอุดด้วยนะครับ มีผงอุดด้วยตรงก้นมีผงอุดด้วยนี่ตรงนี้
อืม
มีผงอุดด้วย ครับ ถ้าใครสนใจก็ได้ครับ
ครับผม
ถ้าราคาแพงก็ก็คุยกันได้ต่อรอง เอ้ยแพงพี่แพงไปขอเท่านี้ได้ไหม
อืม
ก็ต่อรองได้ อันนี้เป็นตะกรุดกับตะกรุดหนังเสือ หุ้มตะกั่ว
ตะกรุดหนังเสือหุ้มตะกั่ว
หลวงปู่บุญเหมือนกันครับ
นี่สายเดียวกันเหรอ
สายเดียวกันครับ มีอยู่สามสามองค์
อ๋อมาจากวัดเป็นอย่างนี้เขามัดอย่างนี้เหรอ
ครับเป็นอย่างนี้แหละครับ อันนี้เป็นหนังเสือหุ้มตะกั่ว
เออ อ๋อ
ตะกั่วหุ้มหนังเสืออะไรของเขาแต่อันนี้แท้นะครับ ไม่ใช่เก๊นะครับแท้แน่นอน
อืม นี่เท่าไหร่เนี่ยเปิดไว้
อันนี้ผมเอาเดี๋ยวนะ อันนี้ผมเอาหนึ่งพันบาทครับหนึ่งพันบาท
โอ้หนึ่งพันนะครับ
ครับ มีโค้ดนะครับ นี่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 โค้ดอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นโค้ดไหมครับ
โอ้ต่อโค้ดเรียบร้อย
อ่าโค้ดอยู่ตรงนี้ ครับ มีโค้ด
เป็น น่าจะเป็นตะกั่วหุ้มหนังเสือนะฮะ
ใช่ครับผม หุ้มหนังเสือเป็นหนังเสือด้วยตะกั่วหุ้มหนังเสือนี่นะครับ
อืม
สายฝั่งนู้นให้หมดเลย
ต่อไปก็
ขุนแผนหลวงพ่อสาครปีห้าห้าสาม ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ทันหลวงพ่อนะครับ
เหรอ
ออกวัดชุมแสง ออกให้วัดชุมแสง
อืม
เขาก็ออกที่วัดท่านนั่นแหละ แต่เอาไปให้วัดชุมแสงแบบ ให้คนเช่าบูชาเพื่อสร้างวัดอ่ะ
จังหวัดอะไรนะเนี่ย
อ่าชลบุรีครับ
อ๋อชลบุรี
ครับ วัดชุมแสง ออกที่วัดชุมอ่าออกที่วัดท่าน แต่ ออกที่วัดท่าน แต่ท่านเอาไปให้วัดชุมแสงเพื่อ เอาไปสร้างวัดหรือสร้างโบสถ์อะไรของท่านนะครับ
อืม
ข้างหลังเป็นพลอยแล้วก็มีเกศาท่าน
อ๋อ
ครับ อันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับ
อืมนี่เปิดไว้เท่าไหร่
อันนี้ผมเอา เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยนะครับ
เจ็ดร้อยใครสนใจเจ็ดร้อย
แต่ทันทันหลวงพ่อใช่ไหม
ทันแน่นอนครับ พร้อมส่งครับ อันนี้เจ็ดร้อย อ่ะสายโน้นหมดยังอ้าวยังยังมีนะนี่ครับ อันนี้เป็นตะกรุดตะกรุดธนูสั่ง พ่อท่านเอียดรุ่นแรก วัดโคกแย้ม ปีอะไรไม่รู้ครับ จำปีไม่ได้ทันแท้
แต่ แต่ก็แท้ใช่ไหม
ทันแท้แน่นอน
นี่เปิดไว้เท่าไหร่พันห้าเลยเหรอ
ไหนละครับ เดี๋ยวผมดูราคาก่อน
นี่
ใช่ครับ เอาเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ เอาพันนึงก็ได้พร้อมส่ง
อืม
ครับ แคปไว้นะครับ ถ้าใครอยากได้แคปนะครับ แคปแล้วก็ส่ง เดี๋ยวดูวัดความยาวให้ครับวัดความยาวให้ ความยาวประมาณ เดี๋ยวลูกค้าจะได้รู้ คน
ห้านิ้วหรือเปล่าเนี่ย
สี่นิ้วครับ ความยาวสี่นิ้ว อ่าสี่นิ้วครับ สวยนะครับ นี่เปิดได้ไหม
อืม
อ๋อเปิดได้ครับ อยากดูข้างใน เดี๋ยวให้ดู ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ ไม่ค่อยอยากแกะมาก มันฟิตฟิตไปก็ไม่ไหว แต่แท้แน่นอน อ่าออกมาแล้วครับสวยๆครับวิ่งวิ่งนี่
อืม
ดูเลยครับเนื้อตะกั่ว พร้อมหลอดพร้อมแฝนครับ นั่น อ่าเดี๋ยวให้ดูยันครับเดี๋ยวให้ดูยันอ่าอ่าอ่าพี่ดูยันนะนี่ครับยันเนี่ยอ่าพี่ก็ดูเลยครับยัน
สวยครับสวย อืม
นี่ครับนี่ครับสวยเหลืองเชาะเลยครับปิดทองคำแท้
อืม
นี่ครับข้างในเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ
เนื้อตะกั่วเนาะ
เนื้อตะกั่วครับนี่มีโค้ดตรงนี้ด้วยครับมีโค้ดตรงนี้ด้วย
จานมือ
จานมือครับ รูปท่านอยู่ในนี้นะครับเนี่ยผมยัดไว้ในนี้นี่รูปท่านผมยัดไว้ในนี้ผมไม่ได้ทิ้งนะครับอยู่ในนี้ผมยัดไว้อันนี้รูปท่านผมยัดไว้ในนี้เสียดาย
อื ม เอา
<laughs> เก็บ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไอ้นี้ขึ้นมาเอ้ยตะกรุดใครไปเจอโอ้รูปท่านอยู่นี่จะได้รู้หลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อนี้นะเงี้ย
อ๋อ จะได้จำได้เนาะ
ใช่ครับโอ้โหตะกรุดนี่ถ้าหลุดจากมือคนที่เช่ามาแล้วไม่รู้แล้วไม่รู้ไปทางไหนแล้วไม่รู้ของใครแล้ว ถ้าคนไม่มีข้อมูลน่ะนะ อ่านะครับเอาพันเดียวครับพันเดียว
อืมพันเดียวนะครับ
ครับพันเดียวครับอ่าย้ำหลวงพ่ออีกทีนะครับตะกรุดโทนธนูสั่งพ่อท่านเอียดรุ่นแรกวัดโคกแย้ม ปีอะไรไม่รู้ <laughs> จังหวัดชลบุรีครับตะกรุด
จังหวัดชลบุรี
พายสมุทร หลวงพ่อพูนทรัพย์ วัดอ่างศิลาชลบุรีเหมือนกันครับ
อืม สายชลบุรี
อันนี้ก็ ครับผม สายชลบุรี
คล้ายๆกันนะนี่
ครับผม อันนี้อันนี้เอาสักแปดร้อยก็ได้ครับ
อ๋อแปดร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
แปดร้อยเพราะผมเขียนไว้พันหนึ่งนี่
เนื้อตะกั่วเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเขาเปิดได้ไหม อ้าวเปิดได้ครับเปิดได้เดี๋ยวดูครับเอ๊ะไม่ออกสมั้ง เดี๋ยวนะพี่นะ อ๋อออกครับเนื้อตะกั่วเหมือนกันครับสวยครับ
อืมเนื้อเหมือนกันนะ
นี่ นี่ครับนี่ครับใหม่ๆ ของแบบ กิ๊กๆเลยครับเก็บเนื้อตะกั่วหรือเงินพี่
ของไม่ค่อยได้ใช้นะ
ตะกั่วไม่ได้ใช้เลย
ตะกั่ว
ครับมีโค้ดนะครับมีโค้ดนี่นะครับมีโค้ดอ่ะดูยันครับดูยันนี่ยันท่านเป็นอย่างนี้นะครับนี่ยันท่านเป็นอย่างนี้นะครับนี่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 
อืม อืม
ยันเป็นอย่างนี้ยันเป็นอย่างนี้นี่นี่ครับมีโค้ดตรงนี้ครับมีโค้ดนี่นี่นี่โค้ดอยู่ตรงนี้
อืม
นี่ครับมีโค้ดครบมี number ได้มั้งนี่ครับ ส่วนมากเช่ามาก็รู้ว่าแท้หมดก็รู้ว่าแท้ก็คือเก็บเก็บเก็บใส่หลอดใส่หลอดใส่หลอดแล้วก็เขียนชื่อไว้กลัวลืมครับ
อืม อืม งั้นมันจะลืมนะบางทีก็คล้ายๆกัน
ใช่ถ้า ถ้าไม่ได้แล้วลืมหมดอะครับตะกรุดเนี่ยโอ้โหแล้วถ้าลืมแล้วไหนเขาเนี่ยโอ้โหหายากแล้ว ไม่รู้ตัวตรงไหนละ Google กับ Google เนี่ยถ้าหาไม่เจอ นี่นะครับอันนี้เอา อันนี้เอาแปดร้อยใช่ไหมพี่เมื่อกี้พูดไปแปดร้อยเนาะอ่าในนี้เขียนไว้พันเอาแปดร้อยพอครับเดี๋ยว
เออแปดร้อย อืม
นี่ครับชอบดอกไหนก็ก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
เอาอีกอีกอีกดอกนึงอันนี้เป็นหลวงปู่แดงครับหลวงปู่แดง วัดถ้ำฉลองอุตรดิตถ์ครับอันนี้ตะกรุดดวงเศรษฐีนะครับอันนี้เปิดได้ไหมเอาเปิดได้ครับ
อืม
เขาจะสายหลวงปู่กาหลงหลวงพ่ออั้นนะครับอันนี้เขาจะสายเดียวกันนะครับเขาก็นี่นะครับ
อ๋อ โอ้
อันนี้ยาวกี่นิ้วนะสี่นิ้วใช่ไหมพี่ถึงสี่ไหม
ผมว่าสี่นิ้ว
เนี่ยนะครับ สี่นิ้วครับใช่สี่นิ้วครับเดี๋ยว
อืมเบานะเนี่ยเบา
เบาอันนี้เป็นเนื้อทองแดงครับ
เออ
ครับ อันนี้สามนิ้วครึ่งดอกนี้สามนิ้วครึ่ง
นี่เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เหรอครับพี่อันนี้เอา เอาแปดร้อยห้าสิบครับ
อืม
แปดร้อยห้าสิบเนื้อตะกรุด ดวงเศรษฐีหลวงปู่แดงวัดถ้ำฉลอง
อืม
ครับมีหมายเลขนะครับนี่นี่นี่หมายเลขอยู่ตรงนี้ครับนี่หมายเลขมีหมายเลขกำกับเรียบร้อยมียันมีอะไรนี่นะครับข้างในเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้แท้แน่นอนครับไม่มีเกครับ
แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบเนาะ
ของมี เอาแปดร้อยห้าสิบครับ
โอเค
ครับเอาแปดร้อยห้าสิบส่งพร้อมนะครับทุกอย่างส่งพร้อมหมด
อืมอืม
ส่งฟรีหมดครับ ส่งให้เลยครับส่งด่วนให้เลยครับ ส่งให้เลยครับไม่รอครับ เพราะไม่อยากให้ลูกค้ารอนาน เดี๋ยวลูกค้า เอ๊ะเมื่อไรจะส่งของให้สักทีนะอย่างเงี้ยใจวอยๆไม่ไหว เราต้องรีบส่งละเพราะลูกค้าเห็นเลขพัสดุแล้วก็ สบายใจระดับหนึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ ตัวแดง อ่ะต่อไปหลวงพ่ออั้นครับ หลวงพ่ออั้นวัดลงโพยาวห้านิ้วเหมือนกันดอกนี้ก็สวยครับนี่ครับ
อืม
number ครับหนึ่งหนึ่งสามหกหกครับ สนใจหวยได้นะครับนี่สนใจหวยถ้าคนเล่นหวยสนใจได้นะครับ
หนึ่งสามหกหก
ครับผมเป็นตะกรุดเดี๋ยวนะครับตะกรุดเทพลันจวนหลวงพ่ออั้นวัดลงโค
อืม
สวยครับอันนี้เปิดได้ไหมอันนี้เปิดไม่ได้ครับแน่นมากไม่อยากแกะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวนี้บิเจอตรงนี้บิครับ
อืม อืม
เอาไฟลนก็จะเสีย
นี่เปิดเท่าไหร่นะ
อันนี้เหรอครับ อันนี้เอาหนึ่งพันบาทครับ
อืม
พันหนึ่งพร้อมส่งครับสวยนะครับพร้อมหลอดเลยอันเนี้ย
นี่นี่ห้านิ้วป่ะเนี่ย
อันนี้ห้านิ้วครับ
อืม
อันนี้ห้านิ้วแน่นอนห้านิ้วครับชัวร์ อันนี้ห้านิ้วอันนี้เอาหนึ่งพันบาท ห้านิ้วครับ
อืม
เอาหนึ่งพันนะครับเนี่ยพร้อมแฝนเลยครับพร้อมแฝนเลย
อืม
หลวงพ่ออั้นวัดลงโคตะกรุด เทพลันจวนแต่อันนี้ไม่มีห่วงนะครับต้องดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอ้ยพี่ห่วงมันหักไปไหนไม่มีนะครับนี่ต้องไปใส่เองคือเราใส่กันไว้กันหลอดกันอะไรแต่ไปซื้อตัวนี้ใส่ได้ครับเนี่ยอันละประมาณห้าบาท
อืม เออ อืม
ซื้อได้ครับซื้อใส่ได้ถ้าไม่อยากเปลี่ยนหลอดนะครับถ้าอยากให้สวยก็เปลี่ยนหลอดไปเอาต่อไปสายนครปฐมนะครับนี่สายนครปฐม
อืม โอ้นี่นี่ใหญ่เลยเนาะ
อันนี้ตะกรุด ใหญ่ครับอันนี้ตะกรุดจักรพรรดิ <coughs> ตะขอโทษครับ
นี่ไม่แปดนิ้วเลยเหรอเนี่ย
ตะ อันนี้ไม่ถึงพี่อันนี้ก็น่าจะห้านิ้วแหละครับเดี๋ยวผมถอดฮะ เดี๋ยวลองถอดดู โหแน่นเหลือเกินโอ้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ได้พี่ได้
ได้อยู่
เราต้องเอาให้ออกเดี๋ยวลูกค้าขอดูข้างใน
นี่หลวงพ่ออะไรนะ
อันนี้หลวงพ่อจืดวัดโพธิเศรษฐีนครปฐมครับ
โอ้หลวงพ่อจืดผมเคยไปไปวัดท่านอยู่
ใช่ สวยครับตะกรุดดอกนี้ number อะไรอะพี่สามสองหรือเจ็ดสอง
ตรงไหน
นี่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  number เห็นไหม
ดู
เดี๋ยวได้ผมด้วย
เจ็ดสอง
number สามสองครับ
สามสองเนี่ย
ใช่ดูนะครับนี่ดูดูดูตรงนี้ก่อนนะครับ
อ๋อ
อ่ะผมให้ดูก่อนนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ยาวห้านิ้วนะครับ
อ๋อหลวงพ่อจืด
ใช่หลวงพ่อจืดวัดโพธิเศรษฐีนครปฐมนะครับตะกรุดอันนี้หายากนะครับ
ผมผมเคย ผมเคยไปวัดท่านเลยนะเนี่ย
เขาเรียกตะกรุด จักรพรรดิ แบบทองเหลืองไอ้แบบทองแดง
อืมอืม
หรืออีกอย่างเขาเรียกรุ่นมหามงคลร้อยแสนล้านโอ้โหพี่
อืม
สักสิบล้านเราก็อยู่ได้แล้วนะชีวิตเราเนาะ
นี้เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
นี่นะพี่เนี่ยข้างในเป็นอย่างนี้นะครับดูนะครับข้างในเป็นอย่างนี้ครับหนาหนักนะครับ
อืม เออหนักมากเลย
หนักครับ ผมว่าดีไม่ดีอาจจะเป็นสองไส้เลยนะเนี้ย
อืม
ผมไม่แน่ใจนะครับแต่หนักนะครับหนักอันนี้หนักนะพี่นะหนักนี่นะครับ อันนี้ดอกนี้เปิดไว้สองพันครับ
โอ้สองพันนะ
พร้อมหลอดเลยครับพร้อมหลอดเลยแบบนี้เลยครับนี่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 พร้อมหลอดแบบนี้เลยครับนี่
เออ
แขวนได้เลยครับไปถึงแขวนได้เลยเดี๋ยวผมเอากาวอัดให้ตรงนี้เพราะว่าผมเปิดมาอยากให้ลูกค้าเห็นอยากให้ เอฟ ซี พิยศเห็น ของอย่างนี้นะครับผมบอกเลยอย่างตะกรุดอย่างเงี้ยใครไม่อยากสักยันต์นะครับแขวนตะกรุดครับ
อืม
เราถอดได้ ถ้าเราไม่อยากให้เลอะเปื้อนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อจืดอีกเหมือนกันครับ
เนอะ
เขาเรียกตะกรุดโทนอันนี้ก็ตะกรุดโทนนะครับเนี่ยแต่
แต่คนละไซส์เหรอ
แต่คนละไซส์ครับอันนี้เปิดอยู่ สองพัน นะครับพี่ สองพัน นะอันนี้
อืม
สองพัน อันนี้ดอกใหญ่ดอกใหญ่กว่าดอกนี้แต่ความยาวเท่ากัน อันนี้เป็นเนื้อตะกั่ว
อืม
นี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วนี่
นี่เปิดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เปิด สองพัน เหมือนกันครับ
อ๋อแต่คนละขนาดเนาะ
นี่แหละครับ สภาพกิ๊บเลยนะพี่นี่นี่มีหมายเลขตรงนี้นี่นี่นี่หมายเลขตรงนี้ นี่ครับ ร้อย หนึ่งสี่ศูนย์
เออหนึ่งสี่ศูนย์
ครับ ใช่ครับแต่ดอกจะเล็กกว่าดอกนี้นะครับดอกนี้ดอกใหญ่นะครับนี่อันนี้อันนี้จะเล็กกว่านี่ครับนี่ครับ
อืม อืม หลวงพ่อจืด
หลวงพ่อจืดวัดโพธิเศรษฐีครับดูนะครับอันนี้อันนี้ทองคำแท้นะครับที่เขาแปะไว้เนี่ยครับ
อืม
นี่นะครับอันนี้จะเล็กแต่ดอกเท่ากันครับ
ความยาวเท่ากัน
ความยาวเท่ากันแต่อันนี้เล็กกว่าเป็นเนื้อตะกั่วแต่อันนี้รู้สึกจะเป็นเนื้อทองแดงข้างในแต่หนัก
อืม
ผมไม่แน่ใจว่ามีตะกั่วอีกชั้นนึงหรือเปล่า อันนี้ก็สองพันนะครับนี่นี่นี่สวยครับสวย
อืม ค่าสองพัน
ใช่
ตะกรุด
ใครสนใจโทรโทรได้
น่าจะเป็นกระตุดกระ ตะกรุดโทนเนาะ
เป็นตะกรุดโทนหลวงพ่อจืด
อืมเขาเรียกตะกรุดโทนใหญ่ๆนี่
ครับ ตะกรุดโทนมหาจักรพรรดิ สวยครับสวยนี่เขาทำนี่นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับตะกั่วเก่าแล้วนะครับนี่
อืม อืม
นี่ครับ อย่างน้อยต้องมีสิบกว่าปีครับ หายากนะครับตะกรุดหลวงพ่อจืดไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยครับใครเป็นสายหรือใครเป็น เอฟ ซี หรืออยากจะใช้อยากจะได้ลองศึกษาข้อมูลดูครับศึกษาข้อมูลดูแล้วก็โทรมาโทรมาหาผมได้
หลวงพ่อจืดนะ อืม
ศึกษาข้อมูลดูแต่บางทีเราเรามีอ่านข้อมูลแล้วเราจะอ่านให้ฟังก็คงไม่ไหวครับ <laughs> ข้อมูลเยอะแต่ถ้าอยากได้อย่างนี้ก็หาข้อมูลเอาครับนี่
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้สนิทนะครับนี่ยังไม่สนิทนะครับ นี่นะครับ อ่ะต่อไปเป็นเป็นพระบ้าง หลวงปู่แพ้วครับศิวลีหลวงปู่แพ้ว
อืม
นี่ สวยครับสวยอันนี้เก็บไว้อย่างดีไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ
หลวงปู่แพ้ววัดล้างมันเนี่ย
ปู่แพ้วนี่แหละครับวัด
ที่
ลังหมันแล้วนี่แหละครับนี่นี่แหละครับนี่นี่
ที่ผมไปบ่อยไปสามรอบ
นี่แหละครับศิวลีครับ
โอ้นี่สวย
เดี๋ยวผมต้องเขียนไว้ก่อนครับว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลืมครับไม่ใช่อะไรหรอก อันนี้ผมเอา เอาสี่ร้อยครับเอาสี่ร้อยอ่าผมเขียนไว้แล้วนะครับสี่ร้อย
อืม
เช่ามาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เอาสี่ร้อยพอเดี๋ยวลูกค้าอันนี้ก็จะได้บอกราคาเขาถูก
พวกเหรียญท่านแรงมากนะหลวงปู่แพ้ว
ครับผม นี่แหละครับนี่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 ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับสภาพเป็นอย่างนี้นะครับดูเอา
อืม
สภาพเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่ดูเลยนะ
นี่สี่ร้อยเหรอ
สี่ร้อยครับนี่นี่นี่ดูสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวไปเอ้ยพระทำไมไม่ดีเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งเถียงกัน <laughs> เราก็ให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คือเรามีอะไรก็คุยกันครับไม่ต้องมาทะเลาะกันนะไม่ดี <laughs> ผมเป็นคนง่ายๆครับ ไม่มีปัญหาสบายๆมีอะไรก็คุยกันครับ เดี๋ยวนะครับอ่าอันนี้ปู่แพ้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็ปู่แพ้วอีกอีกอีกองค์หนึ่งครับผมนี่อันนี้ก็แท้นะครับแท้
เนอะ อืม
นี่นะครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ยเปิด
อันนี้หลังเป็นหมูครับ นี่ครับหลังเป็นหมู
ปู่แพ้ววัดลางมันนะ
ใช่ นี่ครับ เอาสี่ร้อยเท่ากันครับสี่ร้อยพร้อมส่งครับพร้อมส่งสี่ร้อยเท่ากัน
อืมสี่ร้อย อืม สี่ร้อยนะครับ
ผมเช่ามาผมว่าราคาไม่แน่ใจนะผมว่า ประมาณนี้แหละเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับสี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวลืม เอานี่แหละครับเขียนไว้แต่ถ้าเอาคู่ก็ เอาคู่ก็ลด ลดได้นะครับลดได้นิดหน่อยไม่เยอะนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
ราคาก็อย่างที่บอกครับผมก็เปิดมินมินไม่อยากเปิดสูงครับ อันนี้ต่อไปเป็น สมเด็จศิลามูลนครปฐม
อืม
องค์นี้สองสี่แปดกว่านะครับ
เออ
เก่านะครับองค์นี้เนี่ยมาจากวัดแบบนี้เลย
วัดอะไรนะ
วัดศิลามูลครับสมเด็จเขาเขียนว่าสมเด็จศิลามูลนะแต่ผมไม่แน่ใจวัดศิลามูลหรือเปล่า อันนี้เก่านะครับแต่พระไม่ได้ใช้พระเก็บพร้อมกล่องมาเลยครับนี่ กล่องของท่าน
อืม นี่เปิดไว้เท่าไหร่
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้เอางี้เอานี้ถ้าใครสนใจนะครับ ใครสนใจเอาผมเอา อืมเอาสักห้าร้อยก็ได้พี่เอาเอาสักห้าร้อยก็ได้เนาะผมว่าเป็นพระปีเก่า
ห้าร้อย
เป็นพระปีเก่าเดี๋ยวผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับห้าร้อยนะครับจะได้ไม่งงครับ
อืม
นี่ครับเขียนไว้ตรงนี้ห้าร้อยนี่นะครับ เอาอย่างนี้นะนี่อย่างนี้อ่านี่ถ้าใครแบบเอ้ยผมอยากได้แต่เนื้อสวยนะครับเอาดูดูพิมพ์ก่อนครับพิมพ์พิมพ์เป็นอย่างนี้นะครับเอาดูให้ดีๆนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่
อืม อืม
เวลาเก็บเข้าแล้วผมไม่อยากลื้อครับ
อืม
<laughs> พระเป็นเนื้อผงเนี่ยข้างหลังเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
อ่า ผมจะเก็บไว้อย่างนี้ใส่กรอบไว้พยายามทำให้ดีที่สุดครับไม่ให้แตกเนื้อสวยครับเนื้อจะออกสีเทาๆสวยมากเนื้อองค์นี้เอาห้าร้อยนะครับนี่นี่นี่หรือจะเอารวมๆอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นี่นี่อย่างนี้ก็ได้
อืม
ก็คุยกัน อ่ะ
นี่
อันนี้นะครับเป็นเจ้าสัวนั่นนะพี่เนี่ยเนี่ยมีนี่องค์หนึ่งอ่ามีสององค์ครับพี่เนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้สององค์นะพี่นะ
อืม เจ้าสัว
อันนี้เป็นเจ้าสัวปี ปีห้าเก้าเป็นเจ้าสัวสี่ครับ
อืม
อ่าเจ้าสัวสี่เขาเรียกว่า รุ่นอะไรรุ่นสร้างเขื่อน
วัดอะไร
อ่าวัดกลางบางแก้วครับ
อ๋อนี่ดังดัง
วัดกลางบางแก้วปีห้าเก้าอันนี้รุ่นสี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อพิเศษเขาเรียกว่าเนื้อ เนื้อพิเศษอะครับมัน จะว่านวะก็ไม่ใช่ทองเหลืองก็ไม่ใช่เป็นเนื้อพิเศษของเขาอะ
โอ้มีโค้ดตอกสวยเลย
ใช่ครับ นี่แหละเจ้าสัว
เป็นห่วงแบบไอ้นี่เชื่อมต่อเลย
ห่วงเชื่อมครับทำเหมือนรุ่นหนึ่งอะรุ่นหนึ่งของท่านอะสวย
อืม นี่เท่าไหร่เปิดเลยเนี่ย
อันนี้เปิดไว้พันแปดครับองค์ละพันแปดไม่แพงนะครับพันแปด
พันแปด
ถ้าใครสนใจ
นี่มันปีไหนพระนี่
ปีห้าเก้าครับ
อืม
ปีห้า
นี่ข้างหลังนี่เป็นเลข number เหรอหรือว่าอะไร
ข้างหลังนี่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 ข้างหลังเดี๋ยวจะบอกอันนี้เขาจะต่อโค้ดนะครับ
อืม
ต่อโค้ดของเขาแล้วก็อันนี้ก็เป็นเลขครับอันนี้เลขห้าห้าห้าอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวผมส่องก่อน
อืม แต่ละ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันใช่ไหม
เลขสี่สี่ห้าสองครับ
แต่ละองค์ไม่เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
อ๋อเหมือนกัน
ถ้าถ้ารุ่นนี้จะเหมือนกันครับจะต่อโค้ดเหมือนกัน
อ๋อเขาจะตอกให้เหมือนกัน
ครับผมอันนี้เขาเรียกเขาเรียกเนื้อพิเศษเนื้ออะไรสักอย่างนี่แหละครับเนี่ย
อืม
ผมก็โอ้โหเมื่อก่อนจำได้อยู่แต่เก็บไว้นานแล้วอันเนี้ย
อืม
เป็นเจ้าสัวนะครับเจ้าสัว
แต่แท้แท้ใช่ไหม
แท้แน่นอนครับเป็นเจ้าสัวสี่
พันแปดเนาะ
อ่าเป็นรุ่นสี่องค์ละพันแปดนะครับพร้อมส่งนะครับ
อืม
อันนี้ลดราคาไม่ได้นะครับ <laughs> ลดไม่ได้จริงๆจะเปิดสองพันด้วยแต่ก็เดี๋ยวมันจะสูงไปครับ
อืม เออ อืม
เดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี อยากได้สูงไปก็เอาแค่พันแปดพอครับพร้อมส่ง
อืม
ไม่แพงครับมีมีอยู่สององค์ครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เจ้าสัวห้าผมมีเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อแร่
อืม
แล้วรอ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 ดูช่องรอดู เอ็ม พี ต่อไป
<laughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกให้ดูแน่นอนครับเดี๋ยวออกมารีวิวแน่นอน
ครับผม
ครับมีมีเยอะนะครับพระใน
เออ
ในบ้านมีเยอะเดี๋ยวคอยติดตามช่องนี้แหละครับก็จะมีพระออกมาเรื่อยๆให้ดูว่ารุ่นไหนปีไหนพระหลวงพ่ออะไรยังมีเยอะครับ
ครับ อืม ครับผม
เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูเรื่อยๆก็คอยติดตามช่องนี้ไว้ครับ